ยกหัวหมู ไข่ไก่ แก้บนหลวงพ่อสมหวัง วัดดังนครปฐม หลังได้พรสมหวัง วันที่ 24 กรกฎาคม 2568 ที่วัดกลางบางพระ ตำบลบางพระ อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม บรรยากาศในช่วงใกล้วันออกสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 โดยมีสาธุชนและนักเสี่ยงโชค รวมถึงบรรยากาศของการแก้บนของแต่ละคนแต่ละครอบครัว บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก บางรายยกไข่ไก่ น้ำดื่ม ข้าวสาร มาแก้บนตามที่ตนเองได้บอกกล่าวไว้ สำหรับวันนี้ก็เช่นกัน ทราบว่านางนกเล็ก ขอสงวนนามสกุล ชาวนครปฐม หนึ่งในผู้ที่เดินทางมาแก้บนกับองค์หลวงพ่อสมหวัง ได้ยกไข่ต้มและหัวหมู มาตั้งวางเรียงราย จากนั้นได้ทำการจุดธูปบอกกล่าวคำอธิษฐานการแก้บนกับองค์หลวงพ่อสมหวัง พร้อมกับลั่นฆ้อง 3 ครั้ง เพื่อให้การแก้บนครั้งนี้สำเร็จเสร็จสิ้น วันนี้ตนได้กลับมาทำการแก้บนกับองค์พ่อสมหวัง ด้วยไข่ไก่และหัวหมู โดยให้เหตุผลว่าตั้งใจกลับมาบอกกับองค์หลวงพ่อสมหวัง หลังจากที่ผลแพทย์ได้ออกมาแล้ว เนื่องจากตนไปส่องกล้องตรวจร่างกาย และผลแพทย์แจ้งกลับมาว่า ร่างกายปกติไม่ได้เป็นอะไร นางนกเล็กกล่าวต่อว่า ก่อนหน้านี้ได้เดินทางไปตรวจร่างกาย เนื่องจากถ่ายแล้วมีเลือดปน ผลจากโรคความดัน ด้วยความกังวลใจกลัวว่าจะเกิดโรคร้ายแรง จึงได้มาจุดธูปบอกกล่าวกับองค์หลวงพ่อสมหวังว่า ขอให้อย่ามีโรคมีภัยร้ายแรงเกิดขึ้นกับตนเอง และขอให้โรคภัยหายไป พบเจอแต่ความสุข ปรากฏว่าในวันที่หมอนัดตรวจแจ้งผล ตนดีใจมากที่ไม่ได้เจอโรคร้ายแรง หมอบอกว่าร่างกายเป็นปกติแข็งแรงดี มีเพียงโรคประจำตัวคือโรคความดันเท่านั้น วันนี้จึงกลับมาบอกกับองค์หลวงพ่อสมหวังเพื่อแก้บน ยอมรับว่าดีใจมาก และจะนำเงินบางส่วนร่วมทำบุญ โดยจะนำธนบัตรฉบับละ 100 บาท หมายเลข 1 D 1 8 3 0 2 4 0 ไปทำการเสี่ยงโชคเพื่อหวังรวยอีกด้วย